สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้มาแล้วครับ อันนี้เถ้าแก่เขา control เองเลยครับ ระดับเถ้าแก่เขาขับนี่ จะนิ่มเพราะว่ามีประสบการณ์ค่อนข้างจะเยอะ เขาไม่จะไม่กระโชกโฮกฮาก ในการขับแต่ละครั้ง ดูการเลี้ยว เห็นไหมหักพวงมาลัยแค่นิดเดียวครับไม่จำเป็นต้อง อ่า หักพวงมาลัยจนสุดนะ โอ้ ไม่ต้องมีคนโบกด้วย เทได้สบายๆครับ เห็นไหม อันนี้ระดับ ระดับเถ้าแก่เหมือนกัน ระดับเถ้าแก่เหมือนกันครับ มีแต่เถ้าแก่ใหญ่ๆเขามาขับกันทั้งนั้นแหละ โอ้อันนี้ถอยถอยโหดถอยโหด ถอยโหดกว่าเถ้าแก่ใหญ่อีก <laughs> แตกต่างกันนะระหว่างเขาขับประสบการณ์กับไม่ประสบการณ์ อันนี้เขาค่อยออกเรื่อยๆวืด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  อ่าอันนี้ประสบการณ์เยอะแล้ว อันนี้ก็เยอะเหมือนกันครับ แต่วัยรุ่นกับ อ่าไม่วัยรุ่นเขาจะต่างกัน เห็นไหมเขาออกตัว สบายๆค่อยๆลงครับ ขับไปเลยสิบปีไม่มีพังครับ เที่ยวได้เท่ากันครับดูการออกตัวของคันนี้ อืด อืด อ่า โอ้นิ่มเหมือนกันครับ <laughs> ไปแล้วเห็นไหม ไม่รีบร้อนครับ ไปเรื่อยๆวันหนึ่งก็ได้ประมาณ สี่สิบห้าสิบเที่ยวเหมือนกันครับ ถอยระวังชนกันด้วยเด้อ อ่าอันนี้ก็เลี้ยวมานั่นก็เลี้ยวไปเอา หม้อก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันครับ เสียวอย่างเดียวคือเสียวจะชนกันนั่นแหละไม่มีคนโบก ใครจะออกตัวก่อนกันครับ ใครจะไวกว่ากัน เดี๋ยวมาดูระดับปรมาจารย์อีกคันหนึ่งครับจารย์ชายครับ อันนี้เกิดมาปุ๊บ ขับรถเลยครับ <laughs> จารย์ชาย เกิดมาปุ๊บขับรถเลยครับ แต่ไม่ใช่ขับเลยนะอายุประมาณสัก สิบกว่าขวบนี้เขาขับรถแล้วครับ เออขับรถบังคับก่อน พอสักพักหนึ่งเขาก็ขับรถพ่วงรถสิบล้อ แล้วสุดท้ายสุดเนี่ย เอาไมโครเขาก็ขับนะ สุดท้ายสุดเนี่ยเขาก็มาลงทุน อ่าซื้อหกล้อมาขับครับ อ่าดูดูระดับปรมาจารย์ขับ คนที่เคยขับสิบล้อมา ขับหกล้อนี่จะ ต้องตีนหนักหน่อยครับเพราะว่าเครื่องเขาไม่ค่อยใหญ่เท่าสิบล้อนะ โอ้ ประสบการณ์เยอะ โอ้ทางเริ่ม ใช้ได้แล้วครับ เหยียบอย่างเดียวใส่ได้แค่เกียร์หนึ่งครับ อ่ะ มาถึงพนักงานแจกตัวแล้วครับ จันโอ เฮ้ยแจกเขาสองใบหรือเปล่านะ โห คันหนึ่งแจกสองใบเหรอ
ห้าใบ
ห้าใบเลยเหรอ
ห้าเที่ยวเที่ยวรอบเที่ยวละเที่ยวอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ว่าคันหนึ่งแจกห้าห้าใบไม่เหรอ
ไม่ครับ
อ๋อใบละเที่ยว อาการเริ่มดียัง
หูพี่อีกนาน
ได้ทำงานแล้วฮะ
อีกนานเพราะว่า
ไม่เราทำงานทุกวันได้อาการเริ่มดียัง
ไม่ดีพี่ <laughs> นี่กันหนัก
เหรอ
มันฮ้อน
จริงเหรอ ฮะ
มันฮ้อน
อ๋อมันฮอนเลยหนัก
มันลายมันอ้าว
แต่แต่ เราพักผ่อนไม่ได้เนาะต้องทำงานเนาะ
ใช่ ใช่
ต้องใช้เงินเนาะ
ใช่ แต่ทำงานนี่เงิน
ไอไอไอนี้ได้เท่าไหร่ละ วันนี้
ได้ร้อยหนึ่งเที่ยว
ร้อยหนึ่งเที่ยวแล้วโอ้ ยอดเลยอ่ะ
ว่ามันเรียกโอ้ยยังอยู่
เฮ้ยแล้วแล้วจะขับเอ้ยจะแจกตั๋วเป็นปีเลยเหรอ พอขับได้สักเดือนสองเดือนพอขับได้ไหม
ไม่ได้หรอกพี่
ไม่ได้เหรอ
ถ้าทางอันนี้ไม่ได้หรอกมองไม่เห็น
อ๋อมองไม่เห็นบ่
เห็นเห็นอยู่แต่ตาชอบกระพริบเอง
อ๋อ
ครับตามันปิดเอง
ตามันปิดเองข้างหนึ่งบ่ข้างซ้าย
ใช่เพราะเส้นมันดึง
อ๋อ
ครับเห็นไหม
เออไหนไหนดิเวลาเรามองปุ๊บมันจะสายตามันจะ หลีข้างหนึ่งบ่
ถ้าพี่ดูสังเกตดูลูกกระตาดู
เออเออ
ตาดำมันจะรีข้างหนึ่ง
เออ อ๋อ
ครับ
มันจะมองเวลาเจอแดดเยอะๆแล้วก็
เจอแดดแรงๆเนี่ยโห
ตาปิดข้างหนึ่งเลย
ครับ
อ๋อ
ยิ่งกลางคืนมายิ่งทรมาน
บ่กลางคืนเป็นไงอาการ
มันเปิดปิดปิดเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวเปิด
เปิดเองนะ
ครับ
ตานะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
เราบังคับมันไม่ได้บ่
ไม่ได้ สมองมันสั่งงานมาอย่างนี้
อ๋อสมองมันสั่งงานมาแบบนี้
ครับ
อ๋อแล้วอันนี้เนี่ยอันนี้กี่ตัวเนี่ย